สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับของการ จุดไฟนะครับใต้เตาเผาถ่านนะครับ ตอนนี้ผมก็ ปล่อยนะครับให้ไฟนะครับดับ เองโดยอัตโนมัติ ตอนนี้ก็ ถ่านนะครับก็มีความสงบ เนาะเตาเผาถ่านสงบนะครับ ไร้ควันนะครับ ซึ่งบ่งบอกให้เราได้เห็นว่า ถ้าเกิด ลักษณะของเตาของเราเป็นแบบนี้นะครับ มั่นใจได้เลยว่า พรุ่งนี้นะครับเราสามารถเปิดออกมาดูนะครับ แล้วก็ถ่านที่อยู่ในเตานะครับ ตรงนี้จะเป็นถ่าน 100% นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ใช้เวลานะครับโดยประมาณทั้งสิ้น 4 ชั่วโมงนะครับกว่าๆนะครับ จนถึงณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงผมก็จะถ่ายนะครับรีวิวนะครับผลงานของถ่านเตานี้ให้ได้รับชมนะครับ ตอนนี้ก็รอเวลานะครับให้ถ่าน เย็นนะครับ พรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ เราก็จะมาเปิด เตาดูนะครับ แล้วก็จะเผานะครับ เตาต่อไปเนาะเนื่องจากผมมี เตานะครับแค่ 1 เตาเท่านั้นนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้อง ถ่ายนะครับถ่านที่อยู่ในเตาออกก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามารอติดตามผลงานนะครับ ผมวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ